เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง หยอกกันเด้อ <laughs> ว่างหั้นเป็นไข้ โอ้ย ว่ามันสิบ่รอดพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆ ว่างหั้นนี่ นอนบ่ไปไสจักเทื่อ นอนอยู่แต่หม่องเก่า บ่ติงจักเทื่อ ว่ามันจะบ่รอด <laughs> ก็สิอายุบ่ทันได้หลายเดือนดอกครับนี่ ก็สิประมาณ 2 เดือนละมั้งนี่ได้เนาะ 2-3 เดือนนี่ล่ะเนาะ 2 เดือนกว่า 3 เดือนนี่เนาะ
บ่ถึงดอก 3 เดือน
เขาเอามาปล่อย เขาเอามาโผดแหม ผู้ใดบ่เอามาโผด <laughs> เห็นอยู่ทางขึ้นบ้านดอนแก้ว คนเอามาโผดแหมพี่น้อง แต่ละตน แต่ละตน ผู้นี้ก็คนเอามาโผดคือกันเด้นี่ นี่ก็ได้นี่ เนี่ย ตัวอ้ายนี่ก็คนเอามาโผดคือกัน
นำโชค นำโชค
จักไผบ่เอามาโผด โผดแต่ตัวน้อย
ๆ บักหลาสิไปเอามืออันแหย่เขาติลูก
<laughs> แหย่ก็บ่ถึงดอก <laughs> แต่มันอยากหยอกอ้าย พู้นน่ะ ผู้อ้ายเพิ่นก็ได้ หยอกน้องดีๆ เด้อพี่น้อง
หลากินนมแพะ
ฮักๆ กัน
กินนมแพะบ่
หมดนี่ แต่ป่วยว่างหั้นก็ได้แต่นมแพะแล้วมาบังคับให้กินแล้วพี่น้อง ใส่สลิง แล้วก็บีบใส่ปากเลย <laughs> บังคับให้กิน จั่งค่อยฟื้นขึ้นมาตัวนี้ จั่งค่อยมีเหื่อมีแฮงขึ้นมาจักหน่อย <laughs> น้องชาบู ตัวน้อยๆ นี่ชื่อว่าน้องชาบู ตัวใหญ่นี่ชื่อว่าน้องนำโชค พอได้มีความสุขกับแมวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดแม่
ลูกหลานเขาก็ใหญ่เป็นแสบเป็นสาวหมดแล้ว <laughs> นั่น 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 หยอกกัน
เดี๋ยวมือลงไปหยอก
ใส่ ใส่ดูเห็นมือ พุ้นมือเพิ่น <laughs> เดมือสิลงมาหยอกอ้ายเด้พี่น้อง พุ้น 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 พุ้นมือเพิ่น เห็นมือบ่พี่น้อง <laughs> มันอยากหยอกอ้ายเนาะ พุ้น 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 แหว่าซั่น มื้อวานมีเสียงอยู่เด้อ แต่มื้อนี้แบบบ่มีเสียงแหม
เมียละติ เมียละติ